พี่น้องมาเตยล่าบัดน,นี้จากซุดงายแล้วค่ะเ <c oughs> บิร์เบิรงอีเมรเรามาถ่าถ่าทาทยลูกนะ <c oughs> มากหลายมวลหลายแล้วว่าเมสามสามคนสาม,สามเมมาถ่ายไทายลูก <c oughs> มือนีชุดเด็กหาชุดหมอลกามือน,น,นีชุดสีน้ำเงินชุดสีน้ำเงิน Muy bien, ไปแล้วไปแล้มีมืแลึว้างมีมืลึกับก้เา karenanya <laughs> เอาได้หี่บอกยี่สิบเจ็ดเที่ยวันี้วนเ้ธรม่อยบุกหอยไหมเ้ร้นอยส่บุกหอยาบานมีบ้านรับเรียบ้่นรับี Cool.

หมกเลยนับแต่ไม่ี้ประตูไม่องพีนกขอสี่วไนกี่สเป็นทุกนแท้ส่วนรุ่งเรสองบ้าวิตาะเมื่อเมื่องทีกครอมีคนเดียว

ต้องขนสักก่อบอชักกินูีพระพุทั่วนในกลา,างนสดงแเ่พี่นองกาพบผูุ้กกระรังใ,ใจในนทะเงจังหทัดปากีนีประชันหมทปากประชันเีล่องตบี่านเรืองแรงปุญอมังปากบาตอนพีนองจงู๊บอลีบูดมี ตอนแรกมาสิรัมบนโศกพี่น้องตัง้งอกตั้งใจฟังมีท่านก็เลยบืจนจนซบจนแก่ซึ่งจริงจริงแล้วนะฮะไม่เคยตั้งใจไ,ไปเอาเพื่อเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับปันี้สิเตยสังเตยบ้านเน่าๆให้พี่น้องเด็กป้อนยิ่งงพุ่งไผ่ก่อนสิีจากกันครับขอกราบประวัติาสรของพระพุณธบริษัทพระคุณทธหลวงพ่อพระพุ้งติเนตตาลูกหลานม้อนใจจะร่อยชนะประกาศข้าด้วยข้าการ รวมถึงการประการพึ่งงชุมชนพี่น้องชาวหนองบัวทุกครอบครัว นะครับเอาเมื่อยต้นสะดวกดูแลลูหลานอย่างาอบคุณตั้งแต่มีหน้นาที่แรกที่เดินทางมาถึงขอบคุณคณะแม่ทั่วงเลยครับขอบขอบพุณนห,หลายรุ่งถึงเจ้้าหนาที่ทุกการกตีลาจะมีตำรวจทุกท่านทุกหน่วยทุกง่ายครับพี่น้องแต้แนที่เต้นมะล้อมปีนังชุกการแสดงตั้งแต่ต้นจนจบวันใดวิภาการแสดงใดมหมดอู่่ก็ควรค้าบอกคตั้งใจลี亚มารยาทของลูกหลานบนเวทีต้องขอกราบพระท่านให้พี่น้องทุกทุกขันวันใด ีให้พี่น้องเราไปย่องเตินวันไดนบดีพี่น้องแนี่นั่นเลยหลุมนาดลยปั๊บปูนแกกไข่ถูกอกปูนใจพี่น้องในโอกาสต่อไปหวังว่าเศรษฐีบุญวาสนาได้ขับมาหาพี่น้องบันน้องบัวอีกพี่นาได้ไหม ยอดปัดใจหนึงมนัยบาทครับพี่น้องอนุโมทนาบุญพี่น้องทุกท่านทุกคนครับสุดท้ายขอให้พี่น้องโชคหมั่นล้ำรวยสุขภาพแข็งแรงอายุมันขวัญยืนบอเก็บบอจนค่าขา่ร้ำรวยขอให้เงินล้านเงินสิบล้านในกระเป๋าถูกหวยถูกหวดเ้อสาธุทานบอกเรื่องเล็กเหมือนกั เป็นเมย์เนาะโดยสิ่ก่อนนะครับพี่น้องนะเปิดไล่ล่านับกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวประตูวยพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามเพจสาวประตูมารับแจกเกินร้อย้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากเลย